สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้เราต้องบอกว่ามันเป็น EP 2 นะฮะของในเรื่องของการพูดถึงเกี่ยวกับการ
ใช่
damp
รถนะ
นะฮะ damp รถแผ่น damp วัสดุ
แนะนำวัสดุ
damping material ทั้งหลายนะครับว่ามีกี่ประเภทกี่แบบนะฮะ
นะฮะ ครับ
ในคลิปที่แล้วเราไปพูดถึงอะไรบ้างพี่เราพูดถึงว่ามันมีกี่ประเภท
กี่ประเภท Introduction ด้วยคุยให้ฟังว่าความเป็นมาเป็นยังไงทำไมถึงต้อง damp แล้วได้อะไร
ถ้าท่านมาชมคลิปนี้ก่อนแล้วยังไม่ได้มีข้อมูลพื้นฐานเรื่องว่า introduction ว่าเป็นมายังไงสามารถที่จะไปหาชมก่อนได้นะครับ
ใช่ ครับก็ไปดูได้ที่แฟนเพจ Cardio Online แล้วก็ Sound Extreme กดไลค์กดแชร์นะครับก็
ครับ ครับ
จะได้ช่วยทำให้เพื่อนๆในแวดวงเนี้ยได้เห็นได้รับข้อมูลข่าวสาร
ใช่เพราะเราก็พยายามเอาความรู้มาให้นะครับ
ถูก
ว่าจะได้ทำงานติดตั้งหรือว่าซื้อเลือกซื้อเลือกใช้เลือกหากันได้อย่างถูกต้องถูกประเภท
หรือแม้แต่ท่านผู้บริโภคเองนะครับที่เป็นนักเล่นเองก็จะได้เกิดความรู้ความเข้าใจ
นะครับ
เวลาไปคุยกับร้านติดตั้งก็จะได้ไม่งงนะบาง
ใช่ใช่ ใช่ที่ แล้วเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆที่แล้วเราแบ่ง3อย่าง นะหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่า vibration damping
Vibration ครับ
นะครับหรือจะอาจจะเรียก vibration deadening อย่างเงี้ยก็คือหน้าที่ก็คือจะทำให้ลดการสั่นกระพือของตัว
ของตัว
body ตัวถัง
body รถ ครับ
นะครับก็จะอันที่2ก็คือเรียกว่า
Sound
noise
blocking
insulation
อันนั้น insulation กัน
หรือว่า sound blocking นี่แหละนะฮะก็คือ
นะ นั่นแหละนั่นแหละ
sound blocker sound blocking จะ noise insulation ใครจะเรียกยังไงก็ตามสะดวกนะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือจะมีหน้าที่ก็คือเป็นเหมือนกำแพงกั้นเสียงระหว่างด้านในและด้านนอก
เป็นตัวกั้น เสียง ไม่ให้เข้ามาเจอกัน
ใช่อันนั้นก็จะช่วยเรื่องลดความเงียบ
แล้วบอก ครับ
ทำให้เงียบขึ้นแล้วก็น้ำหนักเบา
เบาใช่
แล้วก็อันชนิดที่3เขา เรียกว่านะฮะ sound absorbing นะฮะก็คือจะเป็นตัวลดความเข้มของเสียงซึ่งจะมีประโยชน์กับการติดตั้งอาจจะตำแหน่งต่างๆอาจจะหลังลำโพงนะฮะอาจจะเป็นในโซนที่เราต้องการให้ความเข้มของเสียง
Sound absorbing ครับ ครับ
ที่ออกมาจากลำโพงมันลดน้อยลง
ลด ใช่
เสียงสะท้อนให้มันหายไป
เพื่อให้เสียงหลักเนี่ยได้ถ่ายทอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ครับ
เราบอกว่าอย่างนั้น
อย่างที่บอกว่าแต่ละค่ายแต่ละยี่ห้อเนี่ย
ครับ
ทุกวันนี้มีเยอะแยะไปหมด
อืม
ซึ่งเรามันก็ ถึงเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องทำคลิปแบบนี้ออกมา เพื่อทำความเข้าใจผู้บริโภคว่าคุณภาพของแผ่น
ใช่
damp คุณภาพของวัสดุที่ใช้ damp เนี่ย มันแตกต่างกันแบบสิ้นเชิง
มัน ใช่
เราอย่าไปเลือกของถูก
ครับ
นะครับ
ซึ่ง ต้องบอกว่าการทำคลิปอันนี้ต้องขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ในแวดวงของเราที่
ใช่
ให้การสนับสนุนมีใครบ้างนะคุณภควัฒน์
ตอนนี้ 3 ค่ายที่มาสนับสนุนเพื่อให้เราทำคลิปข้อมูลดีๆนะครับ โดยที่ท่านเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะแบบโฆษณาสินค้าอะไรตางๆเพราะเราบอกแล้วเราไม่ได้โฆษณานะ
ครับ อื่ม
เรามาทำเพื่อความรู้เนี่ย
ครับ
แต่เราก็ต้องขอบคุณนะครับ ค่าย Standard Plus นะฮะ STP นะครับ
อ่า
จาก
ครับ
STP Thailand นะครับก็คือบริษัท
อ่า
Media Acoustic นะฮะ
ติก ครับ
แล้วก็ค่ายที่ 2 ก็คือค่าย Vibro Field นะฮะ
ครับ
ก็ ขอขอบคุณ Vibro Field Thailand นะครับ
ครับ
ก็ แล้วก็ ร้านเครื่องเสียงนะครับ
เสียง
Layout Car Audio ที่รีบแบบว่าพอทราบว่าเราจะทำคลิปดีๆแบบนี้ก็รีบให้การสนับสนุนมาเลยนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็ได้การสนับสนุนจากพวกท่าน
ครับ
เพื่อที่จะมาเป็นค่าใช้จ่ายในการตัดต่อทีมกล้องอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ใช่
ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ครับทำให้เราได้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมา
วันนี้เนี่ย ใช่เราจะมาพูดถึงเรื่องของว่าที่วัสดุที่มันแตกต่างเนี่ย
อืม
กับราคาที่มันแตกต่างเนี่ยมันมีเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
มัน
ซึ่งผู้บริโภคอาจจะไม่รู้
ครับ
คือ damping material ที่ขายกันเกลื่อนกลาดต้องบอกว่าเกลื่อนกลาด ทุกวันนี้ ขายนู้นเอามาเปิดเป็นบริษัทแบบรับ damp รถอย่างเดียวซึ่งยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้เหมือนตีกากันเข้ามาใหม่
อืม ฮะ
ก็มีนะฮะค่ายดังๆ อย่างค่ายระดับโลกอย่างค่าย
ที่เป็น interbrand
STP ที่เป็น Interbrand อย่าง Vibrofield อย่าง Silent Code อย่าง
อ่า
มีหลายค่าย
หลายค่าย
พวกNoise Q
อะไรพวกนั้นที่เป็นแบรนด์ระดับโลก
นะฮะ ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกจริงๆเนี่ยเขาก็ทำมาจริงๆ
ครับ
ราคาพวกนี้ไม่ได้สูงกว่ากันมากมาย เพียงแต่ว่าผู้บริโภคอาจจะไปโดนเรื่องของว่าจูงใจด้วยเฮ้ยนี่ถูกเหมือนกันแหละ
อืม
จริงๆมันไม่เหมือนนะฮะ
ฮะ
อย่างล่าสุดที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่า มีแกะออกมาแล้ว
อืม
เหนียวเยิ้มไหลลงไปกองอยู่กับพื้น
นั่นน่ะ อันนั้นน่ะน่ากลัว
ประตูนั้นน่ากลัวมากซึ่งติดตั้งไป
น่ากลัว
3-4 ปีแล้วถ้ามันเกิดอาการแบบนั้นขึ้นมา
ครับ
การลอกยากมาก
ใช่
นะฮะ
แถมยังพาให้รางกระจก
รางกระจกมันมี
ชุดล็อกประตูชุดเปิดประตูอาจจะพังไปด้วย
ติดขาดพังไปด้วยแล้วล้างออกไม่ได้ล้างออกลำบากมากเสียเวลา
อืม ใช่ กลายเป็นว่าต้องโอ้โห
มากมายท่านเสียเงินซ้ำซ้อนเสียเงินลอกออกทิ้งแล้ว
ใช่ อืม
ค่าลอกนี่แพงเพราะว่ามันยากเสร็จแล้วไปติดของใหม่เข้าไปอีกมันกลายเป็นเสียเงินซ้ำซ้อน
ถูก ใช่ ครับ
แล้วเราจึงพยายามจะให้ความรู้เพื่อให้เลือกได้ถูกต้องนะฮะ
ใช่
แผ่นแดมคุณภาพดีๆเวลาแดมโดนความร้อนโดนความชื้นโดนสภาพอากาศที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะไม่เกิด
อา ไม่ไหลเยิ้มเออละลายครับ
ลักษณะไหลเยิ้มออกมานะครับเขาก็จะคงรูปอยู่เหมือนเดิม
อา
นะครับ เนี่ย
เนี่ยแบบเนี้ย
ตัวนี้ไม่ได้มีกาว
ใช่
ตัวนี้ก็คือเป็นตัวบูทิลผสมกับตัวโพลิเมอร์เลยซึ่งสัดส่วนที่เหมาะสมมันก็จะทำให้เรารีดเข้าไปติดอยู่ที่แผงประตูได้
เป็นวัสดุเขาเลย อืม สาม อืมครับครับ
นะฮะแต่สำหรับท่านที่จะซื้อไปติดตั้งเองหรืออะไรแบบเห็นง่ายๆเหมือนติดง่ายๆเนี่ย
อืม
ระวังที่สุดนะฮะก็คือตัวนี้มัน top ด้วยอลูมิเนียมฟอยล์
อ๋อ
เพราะนั้น เนี่ยอยู่ๆเอามือไปรีดเนี่ย
เดี๋ยวก็มือแหกนะครับ <chuckles>
แหกแบบ นิ้วขาดได้นะครับโดนแรงๆเนี่ย
แต่มันคมมันคม
เลือดตกยางออกกันง่ายๆนะฮะช่างทำทุกวันก็ยังต้องใส่ถุงมือ
อืมมัน ยังพลาด ใส่ถุงมือแล้วก็ต้องมีเครื่องมือรีดโดยเฉพาะที่เป็นลูกกลิ้งอา
ต้องมีเครื่องมือรีด นะครับ ปัจจุบันนี้แผ่นแดมกลุ่มนี้จะไม่ต้องใช้ความร้อนเป่า
โอ้ดีนะทุ่นเวลาไปเยอะไม่งั้นเมื่อก่อนจำได้พวกปืนความร้อนนี่ต้องพกติดตัว
นะฮะ ค่าไฟมโหฬารเพราะฉะนั้นเขาก็คิดท่านถูกไม่ได้หรอก
อา ถูก
นะฮะแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องใช้ละไม่ต้องใช้เป่าละเพราะว่ามันจะมีความยืดหยุ่น
ครับ
แล้วก็รีดเข้าไปเพื่อให้แนบกับตัวแผงประตูแผ่นเหล็กในรถหรือจุดที่เราต้องการ
อืม อืม ครับ
ให้ลดการสั่นสะเทือนได้นะฮะ แล้วมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยนอกจากไอ้การเยิ้มเหนียวลงไปติดเละเทะอยู่ในประตู
อืม ครับ
เพราะกลุ่มนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่พูดถึง <coughs> ทานโทษครับ
ครับ
พูดถึงการติดไฟ
โอ้อันนี้สำคัญนะเพราะว่าวัสดุพวกนี้เวลามาใช้ในรถยนต์เนี่ยสิ่งที่เราต้องพึงระมัดระวังก็คือต้องไม่เป็นวัสดุไวไฟ อา
เขียนว่า flammable เลย
Flammable
ติดไฟ
Hardly ไม่ใช่เหรอ
<laughs> แต่ว่าในกลุ่มพวกนี้เขาจะเรียกว่า
<laughs> มันต้องมี
hardly flammable ก็คือ
Hardly คือมันไหม้แต่ว่าไหม้ยาก
จะติดไฟ ยากมากนะครับ
มากเออ
เนื่องจากอะไรเนื่องจากเขาผสมสารเคมีบางตัวเข้าไป
ครับ
เพื่อให้ คือตัวยางอะ
อืม
based on แบบ butyl based on อะไรก็ตามจะยางมะตอยหรืออะไรก็ตามเนี่ย
พวกนี้มันติด
ติดไฟอยู่แล้ว
ใช่ถ้าความร้อนถึงจุดของมัน
แล้วมันก็ลาม
ใช่
นะฮะแต่ว่าตัวนี้ส่วนกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพสูงๆอย่างกลุ่มที่เราเอามาให้ดูกันเนี่ย
ครับ
ต้องบอกเลยว่าจุดไฟ ติดแล้วดับ
ติด แล้วก็ติดยาก
คือถ้าเปลวไฟมาลนเนี่ย
อืม
ติดไฟนะครับแต่ดับ
ครับ ครับ
คือติดยากแต่พอติดแล้วดับ
ดับ
ไม่ลามไป
อืมอันเนี้ยสำคัญ
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าทุกวันนี้รถที่ติดตั้งไปแล้ว ผมไม่รู้นะว่าเหตุการณ์ที่แบบมีไฟไหม้เกิดขึ้นทุกวันเนี่ย
อืม อืม
บางเหตุการณ์อาจจะมาจากอุปกรณ์ราคาถูกพวกนี้ที่ติดไปแล้วพอมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมันพอมันมีประกายไฟขึ้นมา
ใช่
แล้วมันติดแล้วมันลามทีนี้มันไหม้ลามไปเลยทั้งคันได้
ลาม ก็เท่ากับช่วยเร่งปฏิกิริยาขึ้นไปอีก
ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เลือกของที่คุณภาพสูงๆอย่างนี้
ครับ อืม
พี่เลือกพี่ลองจุดไฟแช็กกันเลยก็ได้ไม่ยากหรอกตัดเศษเล็กๆมาแล้วก็จุดไฟแช็ก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ลองดู
ลองดูว่าติดไหมคือติดแล้วต้องดับ
ใช่ไม่ให้ติดแล้วลาม
คือคำว่าไม่ติดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า
เป็น
based on
มันมีเขาเรียก petroleum product
มันคือปิโตรเลียมอะ
เออ
ยังไงมันก็ติดไฟ
เขาเรียกอนุพันธ์จากพวก
แล้วไม่ต้องห่วงว่าในรถเนี่ยทุกอย่างในรถที่เป็นเฟอร์นิเจอร์มันติดไฟหมดติดแล้วลามด้วยพรม
ถูก อืม ใช่
พื้นรถพรม
ถูกสี
พลาสติกที่อยู่ที่แผงประตูอะไรที่ติดไฟมันลามหมดเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเขาป้องกันมาเพื่อติดแล้วไม่ลามติดแล้วดับ
อะไรวะเนี่ย ใช่ อันเนี้ยสำคัญ
ครับ
สำคัญ
อันนี้สำคัญ
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็น vibration damping ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
noise insulator ไม่ว่าจะเป็น sound absorbing เนี่ยกลุ่มพวกนี้
ครับ อืม
เขาผสม
ครับบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้เวลาที่เขาดิวกับโรงงานผลิตรถยนต์ในยุโรป
สารเคมีตัวเดียวกันมาเพื่อ ครับ
พวกนี้มันมีมาตรฐาน
โมโหฬารครับพี่
มี มีมาตรฐานเพราะงั้นไอ้ที่ผมพูดกันเนี่ยผมไม่ได้โม้ไม่ได้ยกเมฆ
แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
มันเป็นข้อเท็จจริง อ่าอันนี้สำคัญ
เรา เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเสร็จ แล้วมันมี toxic ไหม non-toxic ด้วยเราหายใจเข้าไปทุกวันเราอยู่กับรถถ้ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สารเคมีที่มี
ใช่ ใช่ ถูก มีผลต่อระบบทางเดินนะฮะ
ผลต่อระบบทางเดินหายใจมันจะอันตรายเพราะฉะนั้น
ใช่
ถึงบอกว่าไม่ใช่เลือกอะไรก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้ใครเอามาตียี่ห้อทำขายราคาถูกหน่อย
ถูก ฮะ อืม
บอกว่าอุ้ยไทยทำได้
อืมเดี๋ยวก็ตายผ่อนส่งแล้วครับ
ไทยทำได้ ก็ทำได้จริงๆครับแต่มันไม่มีไอ้พวกนี้ที่พูดถึงเลย
<laughs> ถูก
นะหายใจเข้าไป
ถูก อืม
เวลาไฟติด
ใช่
ลามได้แล้วก็ยังมีเรื่องของเหลวที่แบบโดนอากาศร้อนแล้วเมล
ใช่ โอ้โหอันนั้นนะโหดมาก
ไหลลงไป อันนั้น
ไอ้คุณมกวัฒน์ถ่ายคลิปรถคันนั้นไว้ไหมที่เรา
มีครับก็
อืม
เดี๋ยวก็
ไว้อินเสิร์ต
จะ insert เข้าไปให้ชมกันเนี่ย
ให้ท่านดูนะฮะว่ามันเยิ้มขนาดไหน
นะฮะ
นะครับ
ก็ มีผมเห็นมาตลอดแต่บางทีก็มีโรงงานอุ้ยนี่ไทยแลนด์ทำดีแล้วทำได้ใช้ได้แผ่นละ100
อืม อืม
ฮะซื้อใช้เลยฮะ
อืม
<laughs> แล้วก็มาร้องไห้ทีหลังก็อย่ามาว่ากันอะไรเงี้ยก็
<laughs> ใช้เสร็จ ใช่ ใช่ใช่
อย่างที่บอกนะครับว่าต้องใส่ใจในเรื่องของพวกนี้ด้วย
ครับ ครับซึ่งนอกจากที่มีลักษณะเป็นแผ่นแล้วเนี่ยทราบว่ามีลักษณะเป็นเหมือนกับสีทาด้วยใช่ไหมคุณมกวัฒน์
นะครับ ก็ใช่ครับ
ครับ
คือมันเป็นเหมือนคนละวัตถุประสงค์กันละ
โอเค
ในเรื่องของน้ำยาต้องบอกว่าเป็นน้ำยา
อืม เป็นน้ำยานะ
ที่ใช้ทา
ครับ
ในบริเวณต่างๆที่เราต้องการให้
อืม
ไม่เกิดเสียงสะท้อนแล้วก็เก็บเสียงให้เงียบขึ้นเนี่ย
อื ม ครับ
ก็จะมีค่ายพวกนี้ทั้งหลายเนี่ยก็มี
มีทำเหมือนกัน
ผลิตออกมาอย่าง SPP ก็จะมีน้ำยาตัวหนึ่งซึ่งเอามาฉีดพ่น
ครับ อืม
อาจจะเป็นในพื้นรถ
ครับ
ซุ้มล้อในแผงประตูตรงจุดที่อาจจะแดมเข้าไปไม่ถึง
อ่า
นะครับ
ครับ
ก็ทำได้แล้วพวกนี้น้ำหนักไม่เยอะ
อืม
นะฮะ
ครับ
น้ำหนักไม่เยอะ ก็เดี๋ยวผมมีตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะฮะซึ่งอันนี้ก็น่าจะเก่าแก่แล้ว
แหม อืม อ๋อ
ทำมานานแล้วเหมือนกัน
Audio Tech Fisher
ใช่ครับ เป็นค่ายยี่ห้อ
อืม
Brax ของค่าย Audio Tech Fisher ในเยอรมัน
ถ้าไม่รู้จักเนี่ยผมนึกว่ากระป๋องจาระบีนะ <laughs> ทำหน้าตา
<laughs> คือเปิดออกมาข้างในก็จะเป็นน้ำยาซึ่งเหนียวเหนียว
พร้อมใช้เลยใช่ไหมฮะ
เป็นเข้มข้นหน่อยนะฮะเราจะผสม
อ๋อ
น้ำลงไปนิดหนึ่งเพื่อ
น้ำปกตินี่เลยฮะอ๋อ
ให้ ใช่น้ำเปล่านะครับอันนี้เขาเขียนมาเลยว่า non toxic เพราะสิ่ง
ไม่มี พิษ
ที่เขาเอามาเป็นวัสดุผสมเนี่ยก็คือเป็นหิน
ฮะ อืม
นะฮะเป็นหินระเบิดมาจากภูเขาไฟ
โอ้โห
ลูกหนึ่งในเยอรมัน ซึ่งเคยไปดูกันมาแล้ว
ครับ
นะฮะเออดีง่ายง่ายเอา
<chuckles>
<laughs> นะครับ ก็ สามารถที่จะ ผสมน้ำลงไปนิดหนึ่ง
อ่า
นะครับ แล้วก็ถ้ามีพ
ใช้แปรงทาสีใช่ไหมฮะ
วกแปรงทาสีก็
อืม
ทำความสะอาดพื้นให้สะอาดก่อน
ส่วนใหญ่ใช้ตรงไหน ซุ้มล้อ
ผมจะใช้กันที่ซุ้มล้อ
ทาด้านนอกของซุ้มล้อหมายถึงว่าไม่ได้ทาซุ้มด้านในนะฮะคือไปถอดล้ออ่า
ถอดยาง ถอด ล้อออกมานะครับ
อ่า
จะมีกันพลาสติกกัน
อ่าก็ต้องแกะพลาสติกออกไป
อยู่ก็แกะพลาสติกออกมาก่อน แล้วก็จะเจอตัว
โอเค
body รถ
อ่า
เราก็จะทาตรงนี้เข้าไปทำความสะอาดพื้นผิวก่อนแล้วก็ทาลงไป
โอเค
ทาสัก2-3รอบเพื่อที่จะรอให้มันเซ็ตตัวให้มันแห้ง
ครับ อืม
แล้วก็ต้องไม่ทาให้เรียบด้วยนะ ต้องทาให้มันมีแบบว่า texture ของตัวเนื้อหินมัน
อ๋อเยอะ อ๋อ
นะครับ
หนักไหมเนี่ยหนักไหมเนี่ย
น้ำหนักเนี้ยกระป๋องเนี้ยประมาณ2 1 1.5 กิโล
ทาได้กี่ซุ้มฮะ
จะทาได้สัก2ซุ้มล้อ
สองซุ้มล้อแสดงว่ารถหนึ่งคัน
นะทา3 รอบเนี่ยได้สัก2ซุ้มล้อ
โอเครถหนึ่งคันต้องใช้ประมาณสองกระป๋องเพราะรถสี่ล้ออืม
นะครับ ใช่ แต่ก็จะมีกระป๋องใหญ่ซึ่งทำได้ทั้ง4ล้อนะฮะ
อ๋อ ครับ
แล้วพอรอแห้งเซ็ตตัวสักประมาณ 6-7 ชั่วโมง
อืม
นะครับ น้ำระเหยออกหมด
อืม
ตัวมันแห้งน้ำหนักมันจะเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครับ
50%
โอเค
นะฮะแล้วมันจะแข็ง
ก็ไม่หนักมากนัก
เป็นคือเหมือนเอาหินเคลือบ
แข็งมาก อ๋อ
ที่พื้นรถท่านเลยอะซุ้มล้อรถเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในการลดเสียงสะท้อนเสียงก้องภายในซุ้มล้อเวลายางบดถนน
โอเค ใช่ใช่ใช่ โอ้โหเจอ
ดังวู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 แล้วเข้ามาในรถเนี่ย
หรือว่าเจอพวกก้อนกรวดดีดขึ้นมาเนี่ยแหม
ครับตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับไปป้องกันต้นเหตุของเสียงวูวูเนี่ย
เสียง อืม ครับ
นะฮะเสียงจากซุ้มล้อเนี่ยพอมันลดเสียงสะท้อนในนั้นได้ คือมันไม่ได้ทำให้รถเงียบ
อืม
อันนี้คนละวัตถุประสงค์อันนี้คือมันลดทำให้เสียงสะท้อนไม่เกิด
คนละวัตถุประสงค์ อืม
ก็คือต้นทางเลยพอเสียงสะท้อนไม่เกิด
ครับ
มันก็ไม่เข้ามาในรถ
ใช่ การใช้วัสดุพวกนี้ก็จะลดลงอา
ใช่เราก็จะสามารถที่จะใช้วัสดุพวกนี้
น้อยลงเออ
บางลงน้อยลงได้นะฮะ
โอเค
สองอย่างนี้เมื่อมา รู้วิธีการขั้นตอนการติดตั้งอันไหนตรงไหนจำเป็นตรงไหนไม่จำเป็นแล้วเนี่ยก็จะช่วย
ครับ อืม ให้ประหยัดตังค์ไปได้
ประหยัด แล้ว ทำให้คุณภาพออกมาได้ดีมากรถเงียบกริบเลยเวลารอยต่อตรงรอยต่อถนนที่ดังตึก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 
อืม ครับ ฮะ แทบไม่ได้ยินเลยอืม
เงียบเลยให้ไม่ได้ยิน แล้วก็เสียงวูวูก็จะหายไปเลย
ครับ
บางคนวูจนเสียงวูนึกว่าเป็นที่
แล้ว
ตัว
ลูกปืนล้อ
ลูกปืนล้อบ้างเป็นที่เฟืองท้ายบ้าง
อ่า อืม
แต่จริงๆ 90% นะมาจากไอ้นี่แหละเสียงสะท้อน
อ๋อเสียงสะท้อนโอเค
ใช่ ก็ยังไงก็เอาความรู้มาให้นะครับใน
ครับ
สำหรับคลิปนี้นะฮะก็เดี๋ยวน่าจะมีเรื่องราวต่อไปเกี่ยวกับ
ฮะ ครับ
ภาพชมภาพของการติดตั้งต่างๆ
ใช่ใช่ ครับ
เอามาให้ชมกันในคลิปต่อๆไป
ครับก็ยังไงก็ตามนะครับต้อง ย้ำอีกทีสำหรับผู้สนับสนุนแล้วก็ให้การอนุเคราะห์วัสดุอุปกรณ์มาประกอบในการทำคลิปนะครับ
ครับ ขอบพระคุณทั้ง3รายเลยนะฮะทั้ง STP Thailand นะฮะ
ไม่ว่า STP
Vibro Field Thailand แล้วก็
Vivo Feed ครับ Layout
Layout Car Audio ครับ
Audio ครับ